เป็นไงครับท่านผู้อำนวยการเห็นน้ำไหลแล้ว
ดีใจและก็มีความสุขมากครับ
ครับผม
ครับดีใจแทนเด็กๆแล้วก็รู้สึกขอบคุณทางทีมช่างอำนาจโซลาร์เซลล์และก็ทีมงาน
ครับผมคือเรามาด้วยใจ
เรามาด้วยใจ
ไม่มีโรงเรียนไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเนาะ
ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ
วันนี้เราอยากจะทำเพื่อ
ทำเพื่อสังคมตัวหนึ่งก็คือส่วนหนึ่งกำไรที่เราได้จากการเจาะน้ำหรือลูกค้าคนไหนที่อุดหนุนทีมงานเรานะเจาะน้ำบาดาลหรืออุปกรณ์โซล่าเซลล์
ครับผม ครับ
เราก็ส่งคืนแก่สังคมนะครับผม เขาเรียกว่าเป็นการรวม ช่างเจาะครั้งแรกในประเทศไทยที่เกิดขึ้นแบบนี้รวมตัวกันเยอะขนาดนี้
อ๋อ
ตราบใดที่ท่านจ้างเราเจาะน้ำบาดาลเราก็จะมีทุนมาบริจาคแบบนี้
ครับผม อ๋อเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับถ้าเมื่อใดก็ตามที่ทีมงานนี้ได้ทำงานครับก็จะมีส่วนหนึ่งในการที่จะคืนกำไรมาสู่สังคมเนาะเป็นแบบนี้นี่ครับวันนี้ก็
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวรอดูครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้น้ำไหลแล้วจะเป็นการเทสในเรื่องของการที่จะใช้จากไฟบ้านก่อนครับนี่เสร็จแล้วพร้อมกับทีมช่างที่ลุยกันมาตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงเย็นครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการประธานกรรมการสถานศึกษาครับที่หลังจากที่ได้ประสานงานมาครับวันนี้ท่านเห็นน้ำไหลท่านรู้สึกอย่างไรแล้วก็จะถามช่างว่าอาชีพได้มาบริจาคให้กับทางโรงเรียนวันนี้เนี่ยทำไมถึงต้องมาแล้วก็หลายๆคนครับไม่ใช่เพียงแค่คนเดียวแต่แล้วก็อยู่เบื้องหลังอีกที่ไม่ได้เอ่ยนามแล้วก็ไม่ได้เห็นหน้านี้หลายคนมากตอนนี้น้ำไหลท่านผอ.แล้วก็ท่านกรรมการสถานศึกษานี่จะรู้สึกยังไงครับโอเคที่นี่โรงเรียนไพรอำนวยวิทย์ครับตำบลศรีสุขอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ท่านผู้อำนวยการทิศซ่อนจันทร์แล้วก็คุณพี่ทองม้วนมโนศรีนะครับประธานกรรมการสถานศึกษาและนี่ก็ท่านผู้อำนวยการเป็นไงครับท่านผู้อำนวยการเห็นน้ำไหลแล้ว
ดีใจและก็มีความสุขมากครับ
ครับผม
ครับดีใจแทนเด็กๆและก็รู้สึกขอบคุณทางทีมช่างอำนาจโซลาร์เซลล์และก็ทีมงาน
ครับผม
วันนี้มีความเป็นมืออาชีพมาก
ครับผม ก็ หลังจากที่โรงเรียนขาดแคลนน้ำเนาะ
ใช่ครับก็เมื่อปี64ครับโรงเรียนใช้น้ำสระค่อนข้างจะขุ่นนะครับ
ครับผม หน้าแล้งทุกครั้งก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำ
ใช่ครับใช่
ก็เลยประสานงานไปยังอำนาจโซลาร์เซลล์นะครับถัดจากนั้นก็ได้มาจัดการให้แล้วสอบถามท่านคุณพี่ทองม้วนหน่อยเป็นไงรู้สึกภูมิใจแล้วก็ประทับใจกับทีมงานไหม
ก็ประทับใจครับเห็นทีมงานกับพลังความสามัคคีครับคือดูแต่ละคนทำงานแบบคือไม่ต้องบอกว่าคือคนนี้ทำนี่ไม่ต้องคือมันมีทีมแมนแต่ว่าสามารถทุกคนคือมาทำแล้วก็คือผ่านครับ
ครับผม มาด้วยใจเนาะ
มาด้วยใจเลยครับแล้วก็ต้องขอบคุณกับทีมงานต้องขอบคุณอีกครั้งครับ
และที่สำคัญที่สุดคือวันนี้นี่อย่างที่บอกว่าโรงเรียนนี่ไม่ได้เสียตังค์สักบาทนะคือแล้วก็ทีมงานมานี่มาด้วยใจนะครับเริ่มต้นของผู้ที่คิดในเรื่องของโครงการนี้นี่คนต้นเรื่องสวัสดีช่างอำนาจครับผมครับผมแล้วก็จะมีช่างน็อตโซลาร์เซลล์หรือน็อตบ้านนา อันนี้ก็จะมีบิ๊กตู่ของเรามาพี่ตู่ของเรานะเนาะแล้วก็จะมีในเรื่องของช่างแซมครับช่างแซมนี่ก็จะไปร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็หลายๆท่านเลยนะครับด้านหลังด้านนู้นอันนี้เป็นช่าง
ช่างเล่
ช่างเล่จากอุบลมาจากอุบล
ช่างชาติ
ช่างชาติ ช่างต้นหลายๆคนที่อยู่ยังไม่ได้เอ่ยนามตอนนี้ก็เยอะนะก็ พี่เต้นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งมอบอุปกรณ์กีฬาด้วยเนี่ยแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยเอาทีนี้เดี๋ยวมาถามช่างอำนาจก่อน ในโครงการที่เราได้จัดขึ้นตรงเนี้ยทำไมถึงมีกิจกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นมาครับ
ก็คือส่วนหนึ่งนะผมสำหรับอาชีพของเราคือช่างเจาะบ่อบาดาลแล้วก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะเราก็อยากมอบสิ่งดีๆขึ้นแก่สังคมบ้างนะครับผมท่านจ้างเราให้ความไว้วางใจเรานะกับทีมงานเรานะครับผมเราก็คืนส่วนหนึ่งให้กับไรกำไรส่วนหนึ่งให้กับทางสังคมไป
ครับ
ผม อะไรที่พอช่วยได้ก็ช่วยนะทีมงานเราไม่ใหญ่นะครับผมแต่ทีมงานเราคุณภาพแน่นอน
ครับผม
เรื่องการเจาะบ่อบาดาลเรื่องการติดตั้งแผ่นโซลาร์เซลล์เรามีทีมงานหลายเยอะนะครับผม
ครับ ก็เป็นอย่างนี้ อันนี้คือส่วนหนึ่งเท่านั้นกับโรงเรียนหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์จริง
ใช่
ๆ แล้วนับโรงเรียนมา อันนี้เป็นโรงเรียนที่ 6
ที่หก
ที่ 6 แล้วแล้วก็นอกเหนือจากจังหวัดสุรินทร์ก็มีหลายหลายจังหวัดที่ไปเนาะ
ใช่ ใช่ครับผม
มาดูกันครับกับไอทีมงานเห็นไหมครับเนี่ยท่านผู้อำนวยการแล้วก็ท่านกรรมการสถานศึกษาเนี่ยท่านก็บอกว่าประทับใจแล้วก็ภูมิใจกับทีมงานที่ได้มาทำเพื่อเด็กเพื่อโรงเรียนที่ต้องบอกว่าเขาขาดแคลนแหละ
ใช่
นะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยน้ำตรงนี้น่าจะสามารถที่จะต่อยอดในเรื่องของกิจกรรมที่มันจะเกิดขึ้นกับโรงเรียนได้เนาะท่านผอเนาะโรงเรียนเลี้ยงหมูด้วยเนาะ
เลี้ยงหมู
เลี้ยงหมูแล้วก็ทำเกษตรด้วย
มีแปลงเกษตรและก็มีโคกหนองนาด้วย
เนี่ยครับก็เป็นสิ่งดีๆที่ได้เกิดขึ้นกับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปสอบถามช่างตู่กันหน่อยครับเป็นยังไงที่ได้มาในวันนี้
ก็นะครับมีความยินดีเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับมาเจาะน้ำนะครับให้โรงเรียนนะครับกับทีมชมรมช่างเจาะบาดาลทุกท่านนะ
ครับผม ครับผม
ต้องขอขอบคุณนะครับไม่มีวันนี้ก็ไม่รู้ว่าผมจะได้ไปทำที่ไหนนะครับผมนะครับก็มีโอกาสนะครับมาทำที่โรงเรียนไผ่อำนวยวิทย์นะครับ
ครับผม
ขอบคุณท่านผอขอบคุณทีมงาน
แผง
เจาะบาดาลทุกท่านแล้วก็ทีมงานโซลาร์เซลล์ทุกท่านนะครับ
ช่างตู่ช่างน็อต
ขอบคุณนะครับมีแต่คำว่าขอบคุณนะครับผม
ช่างน็อตถามช่างน็อตหน่อยเป็นไง
ผมแล้วนะครับผมก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มา
ครับ
battle นะครับกับพี่อำนาจนะครับผม
ติดแผง
ปกติก็จะเห็นอยู่ในทาง YouTube นะครับ
ครับผม
มี
ช่างตู่ช่าง
ช่องทางนะครับผมส่วนตัวนะครับ
ครับ
ก็คือน็อตบ้านนานะครับ แล้วก็ FC อาจจะเคยเจอเคยเห็นมาแล้วนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นโครงการที่พี่อำนาจตั้งใจนะครับ อยากที่มามอบให้โรงเรียน แล้วก็พี่อำนาจทำมาหลายครั้งแล้วนะครับ
ครับผม
ครั้งนี้เราก็อยากพาทีมงานของเรามาร่วมด้วยนะครับ มาร่วมบริจาคให้กับเด็กๆ แล้วก็มอบทุนการศึกษามอบอุปกรณ์โซลาร์เซลล์นะครับต่างๆนะครับ เพื่อจะให้นะครับลูกค้าที่ได้ใช้บริการทีมงานของเรานะครับ ได้ทำบุญหรือว่าได้ร่วมสร้างนะครับไปกับพวกเรานะครับส่วนรวมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับทางคณะคุณครูแล้วก็ทางทีมงานแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คืออาจารย์ประกรณ์นะครับผมที่
ครับ
ได้ติดต่อนะครับประสานงานในวันนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับผม
นะครับก็คือพูดง่ายๆคือเพียงแค่จ้างพวกเราท่านก็ถือว่าได้ทำบุญกับพวกเราใช่ไหมครับนั่นคือสโลแกนนะครับอันนี้ก็เป็นช่างแซมเป็นไงครับช่างแซมวันนี้ที่ได้มาเจาะบาดาลวันนี้เจาะเป็นคนเจาะเลยเองเลยเมื่อเช้า
ก็รู้สึกดีใจมากครับผมที่ได้มีส่วนร่วมเนาะอย่างตัวผมเองก็อยู่สุรินทร์เหมือนกันแต่ทีนี้ไม่เคยมีกิจกรรมอย่างนี้เลย
ครับผม
ซึ่งตัวผมเองก็เจาะบาดาลมานานนะ
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณพี่อำนาจนะพี่ช่างน็อตพี่ตู
อ่าฮะ
ที่ให้เราได้มีส่วนร่วมแล้วก็ขอบคุณคณาจารย์และก็คณาจารย์PAKORNเนาะที่ได้ประสานมาผมก็ช่วยทำพยายามช่วยทำได้เต็มที่ครับผม
ครับผม ครับผม อย่างน้อย
ไม่มากก็น้อยแต่เราก็มาด้วยใจ
เรามีส่วนร่วมเนาะ
ใช่ขอให้มีส่วนร่วมครับผมถ้ามีกิจกรรมดีอย่างนี้ก็ ฝากไปถึงโรงเรียนหรือสถานที่ต่างๆที่ว่าเดือดร้อนหรือขาดแคลนอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็ประสานมาได้ครับ
ครับ
อาจจะมีไม่เยอะแต่เราก็จะช่วยกันทำด้วยใจครับผมเราก็จะไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนเหมือนกับ
ที่มาในวันนี้
ประสานสัมพันธ์ไมตรีเนาะ
ครับ
ครับผมใช่ครับก็จะประมาณนี้
นะครับ
ก็ขอขอบคุณ
ครับผม
ทุกคนครับผม
จะมีส่วนร่วมมากหรือส่วนร่วมน้อยแต่ท้ายที่สุดแล้วอยากจะมีส่วนร่วมในครั้งนี้
ใช่
อันนี้ช่าง เล่
ช่างเล่
มาจากบาดาลเอ้ยมาจากช่างเจาะบาดาลมาจากอุบลเลยเนาะ276 กิโลนะครับกับวันนี้ได้มาเนี่ยเป็นไงครับช่างเล่มาไกลถึงขนาดนี้เลยนี่
ดีใจครับที่ได้มามีส่วนร่วม
ครับผม
ในครั้งนี้ครับ
ครับ แค่นั้นใช่ไหมครับช่างเล่นี่พูดไม่ค่อยเก่งนะฮะแล้วก็หลายๆท่าน
พูดน้อยต่อยหนัก
พูดน้อยต่อยหนัก
ผมช่างชาติครับมาจากสุรินทร์นี่แหละครับ
ช่างชาติอยู่สุรินทร์อำเภออะไรนะครับ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองนะครับก็เป็นไง
ครับดีใจครับที่ได้มาร่วมในงานนี้ครับเพราะเป็นครั้งแรกในงานที่ผม เพิ่งได้เริ่มมา ช่วยทำบุญใน โรงเรียนแห่งนี้
ครับ
ก็เป็นครั้งแรกของผมครับก็
ครับ
ต้องขอบใจพวกทีมงานของพี่อำนาจ ทั้งตู่ทั้งน็อตครับที่ได้
ให้ไม่ได้มาเชิญมามีส่วนร่วมในครั้งนี้อะเนาะเนี่ยครับก็จะเป็นแบบนี้ก็อีกหลายๆท่านที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังเห็นไหมครับเนี่ยก็อันนี้ก็คือผู้ร่วมด้วยช่วยกันตั้งแต่เช้าเลย อาจจะมีการพูดแบบแซวกันเล่นบ่นกันบ้างท้ายที่สุดแล้ว นี่คืองานที่เป็นหัวใจที่แต่ละคนมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็อย่างที่บอกตั้งแต่เช้านี่มีในเรื่องของการมอบทุนการศึกษามอบอุปกรณ์กีฬานะครับแล้วก็ มอบชุดส่องสว่างนะครับหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็มีการเตะฟุตบอลเชื่อมสัมพันธไมตรีและสุดท้ายจบลงตัวนี้ครับในการที่จะทำเพื่อสังคมนะครับก็ได้เห็นละนะครับสุดท้ายแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้โรงเรียนนั้นรู้สึกมีคุณค่าเนาะพอได้มาปุ๊บเนี่ยมีคุณค่าเลย นะครับในสิ่งที่เรียกว่าโรงเรียนขาดแคลนแล้วก็ทีมงานได้มอบให้มันจะมีคุณค่านะครับโอเค ขอบคุณท่านผู้อำนวยการแล้วก็ขอบคุณทีมช่างทุกคนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับนี่คือกิจกรรมดีๆครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณช่างทุกคนครับผมขอบคุณครับนี่คือผู้อยู่เบื้องหลังครับของกิจกรรมในครั้งนี้ครับ อันนี้เขาบอกว่าเขาอยากจะออกกล้องเขาก็เลยมาทำท่าเฉยๆนะครับ โอเคครับ นี่